ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จัดปฏิบัติธรรมธุดงแก้วครั้งที่ ยี่สิบเก้า และพิธีบูชาข้าวพระค่ะ สำหรับพิธีกรรมในวันแรกผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านร่วมกันออกกำลังกายยืดเส้นเพื่อผ่อนคลายก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมซึ่งหลายๆท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้าเพราะได้มาปฏิบัติธรรมธุดงแก้วเป็นประจำทุกๆเดือนจากนั้นร่วมประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้รับฟังธรรมะและการแนะนำการนั่งสมาธิจากพระอาจารย์อภิรักษ์อภิรักโขด้วยการกำจัดนิวรณ์ทั้งห้าออกไปซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านสามารถทำตามอย่างได้ผลคือมีความโปร่งโล่งเบาสบายไม่ฟุ้งมีสมาธิกับตัวตลอดเวลา และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านพร้อมด้วยสาธุชนที่มาร่วมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนได้ร่วมทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระจากนั้นเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ สามพัน วัดร่วมกับวัดพระธรรมกายโดยมีนายแพทย์ภานุเมธและเด็กชายกล้าตะวันศรีสว่างเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีเด็กหญิงจินจุธาสมหวังประเสริฐนำกล่าวคำถวายและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนากับผู้มาปฏิบัติธรรมธุดงแก้วรุ่นที่ ยี่สิบเก้า และสาธุชนทุกท่านที่มาสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้นอกจากนี้ท่านยังได้แสดงธรรมเรื่องการแสดงอนุปุพพิกถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรมในหัวข้อหลักๆซึ่งเป็นธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมบ่อยที่สุดคือเรื่องทานศีลสวรรค์โทษของกามและอานิสงส์ของการออกจากกามพร้อมทั้งให้สาธุชนทุกท่านหมั่นเจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
ที่ได้มาปฏิบัติธรรมในธุดงค์แก้วครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับ คือคุณกิตสมิทรัตนสริทรัพย์นะครับที่เป็นที่เป็น ผู้นำบุญนะครับ พาพวกเรามานะครับ ส่วนความประทับใจที่ได้มานะก็คือการได้ฝึกนั่งสมาธินะครับที่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ ผลที่ได้รับก็คือทำให้เรามีจิตใจที่ เย็นขึ้นนะครับ มีความสงบขึ้นนะครับ สามารถ นำธรรมะที่ได้ จากการปฏิบัติธรรมนี้ไปปรับปรุงในการ ทำงานนะครับ แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของลูกสาวนะคะ ก็เราเป็นแม่นะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะดูแลเขาให้เขาได้อยู่ใน ที่ที่ดีๆนะคะ ก็อยากรักเขาอยากจะรักเขาข้ามภพข้ามชาติ อยากจะให้เขา มีได้ดีทั้งชีวิตในโลกนี้แล้วก็โลกต่อๆไปด้วยค่ะ คิดว่าการพาเขามาปฏิบัติธรรมเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเราให้ใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ปกป้องแล้วก็ดูแลเขาไปชั่วชีวิตเขาทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าต่อไปด้วยค่ะ